ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 เป็นวันอาทิตย์เดือนตุลาคม 2568 นะครับ ก็ วันนี้ก็มีโอกาสมาให้น้ำทุเรียนตอนเช้านะครับ ครับก็ผมก็ยังใช้ตัวหมุนนะครับ ปั๊มน้ำก็ได้ใช้ ไดรโวนะครับ ครับก็ ต้นไม้แถวนี้ผม อยู่ในขอบสระนะครับเป็นดินเหนียวครับ ช่วงนี้เป็นดินเหนียวผสมลูกรัง ครับก็ รองพื้นด้วยใบไม้ที่ผมหมักไว้นะครับ ก็ ครับก็ลักษณะต้นนะครับ ทำการเสริมขาเกิดแผลอักเสบ แล้วก็เนี่ยครับกำลังจะสนิทแล้วนะครับหาย ครับต่อไปก็ คอยสักพักหนึ่งแล้วก็จะเอา ต้นเพาะเมล็ดออกนะครับ ครับมาชมต้นที่สองนะครับ ครับต้นที่สองเนี่ยครับ ก็ ลักษณะต้นบาดแผลสนิทกันดีนะครับ เนี่ยครับบาดแผลที่เคยอักเสบ ครับก็เป็นต้นน้ำดำเหมือนกันครับต้นนี้ ครับก็ จะปล่อยแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอาต้นเพาะเมล็ดออก ครับมาชมต้นที่สามนะครับ ครับระดับน้ำขึ้นสูงแล้วนะครับปีนี้ ครับนะครับต้นที่สองบาดแผล ครับต้นนี้ก็น้ำดำเหมือนกันนะครับ ก็แมลง ก็กินใบเยอะเหมือนกันนะครับ พอพักนี้ไม่ค่อยได้ให้น้ำ ครับก็ หลายนานแล้วนะครับไม่ได้ให้น้ำ ครับเป็นต้นน้ำดำเหมือนกันครับต้นนี้ ครับมาดูต้นนี้เป็นหมอนทองนะครับ หมอนทอง ครับเป็นต้นหมอนทองนะครับสูงเยอะแล้วนะครับ สำหรับต้นหมอนทองต้นนี้นะครับ ครับน้ำก็ นะครับ น้ำ กับมีขบวนรถไฟกำลังจะมานะครับ ชมขบวนรถไฟเข้ากรุงเทพนะครับ จากอุบลราชธานีเข้ากรุงเทพ ครับช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 9:15 น.นะครับ ครับนี่ก็ นะครับตอนนี้เป็นโคกมะเขือขื่นนะครับ ที่มีต้นมะเขือขื่นผมตัดต้นไป ออกแล้วก็เขาก็แตกกิ่งก้านออกมาใหม่นะครับเป็นต้นมะเขือ ครับบาดแผล เนี่ยครับผมทาบไปแล้วนะครับ ครับก็รู้สึกว่าเติบโตเร็วเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ได้ทาบเมื่อประมาณวันที่15เดือนเมษา ครับช่วงแรกๆที่การทำการทาบ ต้นนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ต้นน้ำดำก็อาการไม่ค่อยดีนะครับ เป็นท็อป เข้าลำต้น ครับก็พุ่งดีอยู่นะครับต้นเพาะเมล็ด ผมเอาเข้าพร้อมกันเลยนะครับ3ต้น ครับก็ขอพักกล้องสักครู่นะครับเดี๋ยวไปชมด้านนู้นนะครับ ครับสำหรับด้านนี้ก็เนี่ยนะครับ ทำการเสริมขา ครับบาดแผลคลิปที่แล้วเกิดอาการอักเสบสีดำผมก็แกะผ้าออกนะครับ นี่ก็เป็นน้ำดำตัดยอดในสวนมาเสียบตั้งแต่วันที่1สิงหานะครับ ได้ยอดงามอยู่นะครับกำลังพุ่งไม่หยุดเลยครับ สำหรับต้นนี้ เสียบเมื่อวันที่1สิงหานะครับ ครับ ยอดงามพุ่งเลยนะครับ ครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมเอา ต้นของมูซันคิงไม่ใช่ครับ <laughs> ยอดมูซันคิงมาเสียบนะครับ นะครับ ชุดนี้เสียบเมื่อวันที่28สิงหานะครับ ครับก็ได้เห็นใบใหม่แล้วนะครับ สำหรับมูซันคิง ครับนี่น้ำดำนะครับ นี่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9:20 น.นะครับ ครับก็ ทำการเสริมขาอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นหนามดำที่ผมเอาเข้ากับต้นเพาะเมล็ดนะครับ ครับนี่ก็หนามดำเหมือนกันนะครับเอาเข้ากับต้นเพาะเมล็ด เนี่ยครับ ยอดค่อนข้างจะเลื้อยนะครับ นี่ครับบาดแผล ครับ โคกนี้มีสี่ขานะครับ สี่ต้นมารวมกัน ครับเดี๋ยวชมลัดๆหน่อยนะครับ ครับยอดนี้ก็เป็นยอดหนำดำนะครับ ครับต้นนี้ก็มีสี่ขาเหมือนกันครับ ครับก็ ชมยอดอีกยอดหนึ่งนะครับที่ผมตัด ยอดในสวนมาเสียบนะครับ เนี่ยครับก็ ต้นนี้เป็น พันยาวลิ้นจี่ครับที่ ตัดยอดในสวนนะครับมาเสียบ ครับนี่เป็นหมอนทองนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมยอด ยาวลิ้นจี่ อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับยอดพันยาวลิ้นจี่นะครับ ยอดที่สองที่ผมตัดจาก ต้นนี้นะครับ ครับ เนี่ยครับร่องรอยที่ผมตัดไปเสียบนะครับ สองกิ่งนี้เอายอดไปเสียบครับนี่เป็น สายพันธุ์ของยาวลิ้นจี่นะครับ ครับก็เอาเข้าไปแล้วครับ นะครับ ก็ลักษณะ ทำเพื่อหาประสบการณ์นะครับ ที่จริงผมพา ต้นเพาะเมล็ดเล็กเกินไปนะครับ ลักษณะเหมือนเขาจะขยายตัวไม่เหมือนกันนะครับ นูนออกมา ครับ นะครับต้นเพาะเมล็ด ครับ ขวบ1 ปีเมื่อ เดือนสิงหานะครับ จะเอาต้นเพาะเมล็ดมาปลูก วันนี้ก็ได้รดน้ำเสร็จแล้วนะครับ ครับก็เหลือ ครับนี่ก็ต้นเพาะเมล็ดเหมือนกันครับ ครับต้นนี้ก็เป็นหนามดำนะครับ ต้นหนามดำ ครับนี่ก็เอาเข้านะครับ ก็ได้ ว่านลำต้นเพาะเมล็ดไว้ก่อนแล้วนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ปีหนึ่งก็อยู่แค่นี้นะครับ สามขาเหมือนกัน ต้นหมอนทองที่แคระ โค้งนี้จะแคระทั้งหมดเลยนะครับ มาชมแถวกลางนะครับ นี่ก็เป็นหนามดำนะครับ สำหรับต้นนี้ ครับก็ ยอดใหม่ก็กำลังจะ ออกต่อเนื่องนะครับยอดใหม่ เป็นหนามดำ ครับสำหรับต้นนี้จะ สมบูรณ์กว่าเพื่อนนะครับ ครับสำหรับแถวกลางนะครับ นะครับอีกต้นหนึ่ง ครับช่วงนี้ก็รกหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามา จวบกับได้ผลดี ก็ไม่ค่อยได้มานะครับ ติดภาระ ไปต่างอำเภอบ่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ